วันนี้มีการบ้านอะไรบ้างวะต้องส่งอะไรปะ
เออนั่นแหละมึง เฮ้ยเลย
นั่งเร็วโอ๊ย
เออเนี่ย
นิดหน่อย
ได้ ไป
มาจีบด้วยอ่ะ
ใช้ของแพงเหรอเมื่อวานไปขายมาใช่ไหมอีพลอย
วันนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนเรื่องมารยาทนะคะ ด้านหลังเงียบๆหน่อยค่ะครูจะเริ่มสอนแล้ว เงียบหน่อยค่ะ ถ้าไม่ฟังก็เชิญออกเลยนะคะคุณไม่ต้อนรับคนไม่มีมารยาทค่ะเชิญค่ะ
ลุกไม่ได้มึง ไม่เรียนก็ได้เว้ย
โอ๊ย
เฮ้ยพวกนักเรียนจะไปไหนกันอ่ะจะโดดเรียนเหรอ
หนูจะไปไหนก็เรื่องของ
ครูอยู่ทำไมอ่ะ ใช่
เฮ้ยไปไหนกันวะ
เสื้อ
เฮ้ยมึงหมั่นไส้กูกิ๊กของเรานะมึงสวยก็ไม่สวยมึงดูมันทำท่ามึง
ใช่ไหม
เออ
หน้ามันโหนก
มันกระโหลกมันสุด
โอ้ย
มึงนะคะต้องเราหล่อดีเนาะแฟนอ่ะจริงเหรอโอ้โหแฟนมันก็ไม่ใช่สวย
แก เบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะพวกเราอ่านหนังสืออยู่อ่ะ
ก็แบบนี้อื่นไป
ไม่ใช่ที่อ่านไม่ตรงเนี้ย
ใช่ไหมไปไป
ไปสิ รำคาญ
รำคาญ
โอ้ยพี่คนนั้นหล่อมากมึง
คนนี้ก็หล่อนะมึงเป็นดาราชื่อน้อยใช่ไหม
เออน้องของกูอ่ะขอจริงอ่ะชอบ
เออจริงเหรออุ้ยนอนผัวเรานะ
ผัวกูมึงนะ
โอเคงั้นน่าทานผัวกูก็ได้
กูเพิ่งเห็นมันทะเลาะกับแฟนอ่ะ
อุ้ยแฟนอ่ะกูตบไปปิ้นเลย
เฮ้ยนักเรียนช่วยเงียบๆกันหน่อยได้ไหมครับคนอื่นเขาอ่านหนังสืออยู่อ่ะหัดมีมารยาทซะบ้าง
เฮ้ยมึงเนาะหล่อเนาะมึงท่านพัฒนาการเลยอ่ะ
น้องหล่อเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อุ้มพลอยตอนเย็นว่างไหม
ว่างดีทำไมอ่ะ
ไปกินข้าวด้วยกันไหม
นะกินข้าวหลังโรงเรียนครับเปิดใหม่ด้วย
ร้านไหนหรอ
ร้านที่เปิดใหม่อ่ะข้างหลังอ่ะ
อร่อยมากเลย
หรอ
4:30ไปไหม ไปด้วยกันนะ
โอเคก็ได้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 แหละ
ไม่ใช่คนเจอกันตรงนี้นะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันไปเรียนก่อนบ๊ายบาย
เอาพรุ่งนี้ไปเล่นเกมไหมไก่ชวน
ที่ไหน
ได้ไหมไงสวัสดีครับ
ไปกี่โมง
5 โมงเย็นอ่ะ
ได้
เล่นเกมอะไร
เล่น ฟีฟ่า วอซีเล่นหรอวอซีอ่ะ
มาได้หมดเล่นเกมไงอยู่เล่นร้านเกมเลย
ใครวะ
ฮะทำเถอะ
โอ้ยตัวยิงแม่งเลยสู้อย่างนั้นได้
ให้อยู่ได้โอ้ย
เออ เอาละ
แพ้แล้วใหญ่วัดอีกรอบเปล่า
เด็กกับฮู้ว่าใครแพ้ใครชนะ
บอลดอย
นาธาน
ชิบหายแล้วนะ เอาไปเลยเพื่อนโชคดี
ตัวทำไมตัวไม่รับสายเขา
ทำไมได้ยิน
ไม่ได้ยินได้ยังไงเขาโทรไปตั้งหลายรอบ ตัวเป็นอะไรทำไมตัวไม่บอกเขา
เหมือนเดิม
ตัวไม่เหมือนเดิมตัวเป็นอะไรก็บอกเขาดีบอกเขามาเลย ตัวพูดมาดี
เราเลิกกันเถอะ
ตัวจะเลิกกับเขาทำไมเขาทำอะไรผิดอย่าเลิกกับเขาเลยเขาทำอะไรผิดตัวเขาไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมตัวต้องเลิกเขา
งี่เง่าได้ไหม
เขาไม่ได้งี่เง่า
ทานทำไมไปช้าจังเลยอ่ะ
อีนี่ใครตัว
เพื่อน
เพื่อนอะไร แล้วมาทำไม
ก็ไปกินข้าวกันไง
กินข้าวอะไร ไปทำไม
เอ้าก็เพื่อนกันกินข้าวด้วยกันไม่ได้หรอ
แล้วมึงหน้าด้านไปปะ มึงก็รู้ป่ะว่ากูเป็นแฟนเขาอะ
ก็ไม่เห็นต้องสนเลย
มึงพูดอย่างนี้มึงเอาไงมึงตีกูป่ะ
เอาดิ
เจอเลยกูพรุ่งนี้เลย
เออเอาเลย ถ้ามึงไม่มานะมึง
เจอแน่มึง
เอาดิ
เออ 4:30มึงเจอกูแน่
แน่แหละ อีพลอยวันนี้มันจะไปตีเตยใช่ไหม เออวันเนี้ยกูจะไปตีมันมึงอย่ามั่นหน้าบอกว่าเป็นผัวตัวเอง เออมึงเมื่อวานนะเว้ยมันมาโวยวายเรื่องผัวมันอ่ะกูโคตรรำคาญเลยมึง
โอ๊ย
มั่นหน้าขอเบานะมึงถึงจะเป็นผัวมันจริงๆอ่ะอาจจะเป็นสามีในอนาคตกูก็ได้ถูกปะ
มึงไม่พอใจใช่ไหม
ใครกูไม่ยอม
โอเคจัดเลยไหม
เออจัดเลย
อย่าไปยอมมันนะมึงตีแม่งเลย
รับรองจัดหนักไอ้เหี้ย
เฮ้ยแกพวกนั้นไม่มีมารยาทเลยอะว่าปะ
ใช่ไหมพวกพลอยอ่ะ
วันๆพูดแต่เรื่องผู้ชาย
เออใช่
ตอนกลางวันมันพูดอะไรนะมึง
เออได้ยินป่ะเรื่องที่จะไปตบกันหลังพอยอะ
เออใช่
จะไปตีเรื่องใครอ่ะ
กูว่าเพราะนาธานเขาแน่เลย
ใช่
ที่วันนั้นเราเห็นตรงนั้น เขาจะไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราไปฟ้องครูไหม
ถูกปะ
เออปะ
เฮ้ยครู
เมื่อกี้
ครับ
พวกหนูได้ยินพลอยเขาบอกว่าจะไปตีกันอะ
ที่ไหน
ที่หลังพอยอะ
กี่โมง
เขาไปกันแล้ว
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูรีบไปนะ
แล้วก็ตามไปดีปะ
ฮัลโหลมึง เออ กูถึงละ มึงอยู่ไหน อ๋อ โอเค มึงตามกูมานะเว้ย เออ โอเค มึงจะเอาไง
มึงจะเอายังไงสัตว์
มึงเอาอะ เหี้ยมามึงเอามา
เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ สเลออะ มึงจะเอายังไง
มึงคิดว่ามึงสู้ได้คนเดียวเหรอ
เอออีดอก
อ๋ออย่านะอย่านะอย่านะ
มึงทำอะไรของมึง โอ๊ย โอ๊ยมึงก็มาช่วยกูสิอีดอก ไปไปนอน
เออมึงมาเลย
พวกมึงรอเหี้ยอะไรเนี่ย
มาดิวะ
จะเอายังไง
ก็ตีดิ ไปกู มึงไปกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปโอ๊ย หนีสิสัตว์โอ๊ย
พวกเรารู้สึกผิดจริงๆแหละ หลังจากที่โดนเรียกเข้าห้องปกครอง
เฮ้ยเตย
มันทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเสมอไป เราจะอยู่ในสังคมได้อะเราก็ต้องดีกับคนอื่น เขาจะได้ดีกับเรา
เฮ้ยเมืองนี่ไปเที่ยวปะเออไปที่ไหนดีวะ ที่ไหนอะที่ไหนก็ได้ที่มันมีผู้ชายเยอะอะมึง
เฮ้ยแก เบาๆหน่อยได้ป้าเราอ่านหนังสืออยู่อะใช่ที่อ่านหนังสือไหม
ห้องสมุดก็มีก็ไปอ่านดิ ทำหน้าทำตามไปเลยปะ
มันจะเอาไงวะ
แล้วมึงจะเอาไงวะ
ก็มาดิ
มาดิ
เอาไงล่ะ ใจเย็นใจเย็น แต่ครั้งเนี้ยมันยอมไม่ได้เว้ยพวกกูว่าแบบ เออไป แล้วมึงตามพวกกูมาใช่ปะ
เอ้ยหลังหรือว่า
ขอโทษ โอ้ยไม่ไฟว่าไฟว่า มึงจะเอายังไง
มึงคิดว่ามึงสู้ได้คนเดียวเหรอ
เจ็บมากเลย